อ่า วันนี้เราจะมาลองทำกากหมูเจียวกันดูนะคะ สูตร สูตรใครก็สูตรมันแล้วกัน สูตรนี้นะคะ วิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นๆ หากเราต้องการชิ้นชิ้นเล็กเราต้องทำชิ้นใหญ่หน่อย เพราะว่าพอเจียวไปแล้วมันจะหดใช่ไหมคะ เราอย่าเพิ่งล้างหมูนะคะ วิธีการก็คือหั่นก่อน อันนี้ก็คือเป็นสูตรโบราณนะ ไม่รู้โบราณแค่ไหนก็ยังไม่รู้เลย อันนี้ก็ทำตามที่เรา อยากจะได้แล้วกัน ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เราจะหั่นหมูแล้วก็ ใช้คลุกกับเกลือนะคะ เพื่อที่จะ ให้เกลือเนี่ยเป็นตัวล้างเมือก เมือกเขาเรียกว่าเมือกมันหมูอะค่ะ ออกไป จาก เนื้อหมู อ่า เพราะเกลือเนี่ยมันจะช่วยดูดซึม ดูดซับความชื้นได้ดี เพราะว่าจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเป็นจังหวัดที่ มีเกลือเป็นพื้นฐานอาชีพหลักของชาวสมุทรสาครนะคะ ก็คือนาเกลือนี่มา แล้วก็ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ จะบอกให้ <laughs> ว่า แล้วเราก็เอาเกลือไปคลุกนะคะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเค็มนะคะ เพราะว่าเราคลุกเอาให้เมือก หรือว่า ไขมันนะคะ ที่มันมันออก ขยำขยำกันหน่อยนะคะ เพราะเกลือเนี่ยจะเป็นตัว ดูดซับ ความชื้นนะคะ ก็คือเป็นทั้งน้ำมันไขมันทั้งหลาย สิ่งสกปรกนะคะ เอาออกมา อ่า แล้วเราค่อยไปล้าง สักครู่นะคะ อันนี้สามารถทำทานที่บ้านได้นะคะทำขายได้ อ่า ต่อไปเราก็ไปล้างกันดีกว่า อ่า แล้วก็ล้างเห็นไหมคะ สังเกตดูนะคะ จะออกมาแล้วนะคะ เป็นไขมันสีขาวๆ ซึ่งเกลือเนี่ยช่วยเราได้ดีมากในเรื่องนี้นะคะ ทุกคนอาจจะกลัวว่าเค็มนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะเราล้างน้ำแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปผึ่งแห้งสักครู่นะคะ ก่อนที่จะนำลงไปเจียว เพราะถ้าเราไม่ผึ่งแห้งนะคะ รับรองว่ากระเด็นแน่นอน ในระหว่างที่เราไปผึ่งแห้งนะคะ เราซ้อมติดเตากันก่อนนะคะ เมื่อหมูเราแห้งดีแล้วนะคะ เราก็นำลงไปเลย โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำมันในกระทะนะคะ แล้วก็เจียวไปเรื่อยๆ ตรงนี้เราจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ เทคนิคของเราก็คือ ตอนนี้เราจะยังไม่ใส่เกลือนะคะ เพราะว่าเราจะเจียวให้น้ำมันของหมูออกมาก่อน การเจียวเราจะเจียวสองครั้งนะคะ ครั้งนี้อาจจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วก็พักไว้ก่อน ปล่อยให้น้ำมันเขาออกมา
เฮ้ยใกล้ความจริงว่ะ
ตอนนี้ก็เหลืองสวยแล้วนะคะ นี่เป็นการทอดครั้งที่หนึ่งนะคะ หลังจากนี้เราต้องตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อน แล้วค่อยทอดรอบสองโดยใช้น้ำมันของเดิมเอาเลยนะ